ไม่ต่ำกว่า สี่ ชั่วโมงต่อวันที่สมบัตินาคอุ่น อาสาสมัครจราจรต้องอยู่ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ การทำงานท่ามกลางอุณหภูมิที่มากเกือบถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสทุกวัน ทำให้สภาพร่างกายของสมบัติในวัย สี่สิบเจ็ด ปี ต่างจากชายวัยเดียวกัน
สักหน่อยก็ไหวมันร้อน
บางครั้งสมบัติก็มีอาการหน้ามืด แสบผิวหนัง แต่เพื่อการเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
ครับพญานาคอ่ะ
สมบัติก็ต้องอดทน แม้จะรู้ดีว่าอากาศเมืองกรุงจะร้อนที่สุด ในวันที่พระอาทิตย์ตั้งฉากกับกรุงเทพถึง เก้าสิบ องศา
แล้วมาเจอแดดอีกด้วยก็ก็ต้องทนอ่ะเอาง่ายๆคือต้องทนสู้ คงจะเป็นการพกผ้าเย็นอะไรเงี้ยครับแล้วก็น้ำเย็นสักขวดนึง เพื่อความชุ่มชื่นสักขึ้นนิดหน่อย พอเราจะหลบเข้าแดดเข้าร่มก็ไม่ได้ ก็ต้องทำตามหน้าที่ไปก่อนเรื่อยๆจนกว่ารถจะเบาบาง พอเรารับหน้าที่การงานมาแล้วไงต้องทำไปเพื่อหน้าที่การงานของเราด้วย
เตือนผู้ที่ทำงานกลางแสงแดด ร่างกายจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อผิวหนัง และยังส่งผลกระทบต่อสมองอีกด้วย
ผลกระทบต่อความร้อนที่มีต่อร่างกายก็คือ หนึ่งครับหัวสมองนะครับ สมองที่รับความร้อนเนี่ยก็จะทำให้ต้องทำงานหนักกว่าปกติ อาจจะทำให้มีมึน มีเพลีย มีง่วงได้ คุณผู้ชมลองสังเกตดูก็ได้ครับ เวลาที่ร้อนจัดเนี่ยเราอาจจะง่วงง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่สองครับ หัวที่สองก็คือหัวใจครับ หัวใจจะบีบตัวมากขึ้น ทำงานหนักขึ้น ความดันขึ้นสูง เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นโรคหัวใจและโรคความดันสูงระวังไว้ให้ดีครับ อย่างที่สามครับ จริงๆแล้วมันส่งผลต่อในเรื่องของอวัยวะที่อยู่ด้านนอกสุดเลย ก็คือผิวหนังของเรา ไม่ว่าจะใบหน้าตัวนะครับ พวกนี้ทำให้ผิวหนังเกิดร้อนเกรียมและขาดน้ำได้ โดยเฉพาะในคนที่ไวต่อแสงแดด อาจจะต้องระวังเรื่องของตาด้วยนะครับ ความร้อนอาจจะทำให้ตาเนี่ยครับ มีอาการที่เรียกว่าผิดปกติไป อาจจะมีระคายเคือง หรืออาจจะทำให้เสี่ยงต่อเรื่องของการเกิดต้อขึ้นมาได้นะครับ จากแสง ยู วี ในแดด นอกจากนั้นก็จะเป็นอวัยวะอื่นๆ ที่มีผลกับความร้อนเวลาที่ร้อนจัดที่สุดในรอบหลายๆปีครับ
ความร้อนจากแสงแดดมี ยู วี สาม ชนิด รังสี ยู วี เอ ทำให้ผิวคล้ำเหี่ยวย่น รังสี ยู วี บี ทำให้ผิวไหม้เกรียม และเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็ง รังสี ยู วี ซี เป็นรังสีที่พบน้อยในชั้นบรรยากาศ แสง ยู วี ที่อยู่ในแสงแดดจึงถือเป็นอันตรายมากและส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว
คนที่ทำงานกลางแจ้งอยากให้ระวังไว้สักนิดครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ก็คือว่า ยู วี จะส่งผลต่อในเรื่องของสุขภาพได้นาน และเรียกว่าเขามีโอกาสรับความเสี่ยงนั้นมากกว่าคนอื่น เช่นนะครับ ในคนที่ต้องทำงานอยู่กลางถนน อย่างเช่น พี่ๆตำรวจจราจรที่จำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับ หรือว่าคนที่ต้องทำงานกลางแจ้งใช้แรงงานทุกประเภทเลยครับ ท่านเหล่านี้เนี่ยครับอาจจะต้องระวังในเรื่องของพิษจากแสงแดดที่จะส่งผลแรงมากกว่าคนอื่น หนึ่ง โดนแสงแดดนาน สอง แสงแดดที่เข้มข้นนะครับ สาม อุณหภูมิที่ร้อนจัดอาจจะทำให้เกิดร้อนทำพิษที่เรียกว่าโรคช็อกแดดหรือ heat stroke หมดสติไปก็ได้ครับ
การเอาชนะความร้อนมีวิธีง่ายๆ สวมเสื้อผ้าแขนยาวเพื่อปกป้องผิว และควรพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายพร้อมเผชิญความร้อน ส่วนตัวช่วยสุดท้ายคือใช้ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สูง ช่วยปกป้องผิวหนังจากรังสี ยู วี แต่อาชีพบางอาชีพเหมือนสมบัติ ทำได้เพียงการดับร้อน เพราะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
อาสา
แม้จะมีความเสี่ยงสูงในการได้รับพิษจากแสงแดดโดยตรง พัชรพงษ์สุนทารักษ์ถ่ายภาพ สุภรัตน์สาครรัตน์ ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน